การจัดดอกไม้โดยใช้รูปแบบของการที่คอมพิวเตอร์ของเราอะครับ มันเกิดการ error ครับแล้วทำให้เกิดภาพซ้อน ผมก็เลยพยายามจัดดอกไม้ออกมาโดยที่ดอกไม้มันถูกซ้อนไปเหมือนกับภาพ ghosting screen ที่มันเกิดขึ้นของของหน้าจอคอมอะครับ เพื่อบอกเล่าว่า สิ่งที่มนุษย์ในอดีตพยายามสร้างเอาไว้ในการจัดดอกไม้อะมันยังเป็นการส่งผลมาถึงยุคปัจจุบันทำให้ดอกไม้อะมันแบ่งแยกชนชั้นผู้คนออกจากกัน ภาษาของดอกไม้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ชนชั้นสูง ต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างผ่านดอกไม้ทำให้ดอกไม้มีความหมายเกิดขึ้น เขาใช้ความหมายของดอกไม้ในการเล่าความรู้สึกของเขาเนี่ยผ่านชนชั้นสูง กลุ่มเดียวเท่านั้นทำให้ชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ยเขาไม่เคยรู้เลยว่าดอกไม้แต่ละชนิดมีความหมายอะไรบ้าง เพราะมันถูกจำกัดเฉพาะสำหรับชนชั้นสูง เป็นงานชุดที่ทำที่โปรเจกต์ residency ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียครับ งานนี้เป็นงานที่ส่ง proposal ไปว่าอยากกลับไป research ประวัติศาสตร์การจัดดอกไม้ในยุควิกตอเรียน พอยุควิกตอเรียนเป็นยุคที่เกิด language of flower หรือว่าภาษาดอกไม้ครับ